เรามาที่ไหนตอนนี้ มีใครจะจ้าง
นี่ไง นี่ไง ไทย
ไทยโน่
ไทยกาโน่ สวัสดีค่ะพี่จองคันแลน
ที่บ้านหวานห้าสิบ
ห้าสิบ
เอาหวาน
กาแฟอะไรนะ
มาปีด
กาแฟอะไรนะ
แฟนมาปีด
สิบ
ชาไทยห้าสิบ นี่ปกติ
แล้วก็เอากาแฟตะโนด
เราต้องการความหวาน
ตะโนดหวานยี่ห้าครับ
ชาอะไรนะ
ทำไมเองต้องมีตโนดมีมะปี๊ดไง
ครับวันนี้เปิดร้านเลยครับ
ไป
ชื่อออฟ ออฟชื่อออฟ
ต้องจองร้านเหรอ ไม่รู้นะ
ผมสั่งเต้าหู้ให้แล้วเต้าหู้ไปจอง
ว้าว
ต้องกิน
ฉันต้องอยู่
เธอต้องหัดกิน
อร่อยจะตาย
ราคาลง ออร่า
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะจ๊ะ ข้างหน้าคือเจดีย์
ใช่ เจดีย์วัดสามปลื้ม เราแวะไหว้พระก่อนไหม วัดจะอยู่ฝั่งนี้เนาะ
ได้หมดได้
แวะไหว้พระก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยข้ามไปเอาไอ้นี่
ได้ไม่ต้องย้อนมาอีก
อ่าเดี๋ยวเพราะว่าทางนู้นอยู่ตรงนู้น
เปลี่ยนแผนนิดหน่อย
ขอพรตรงนี้ก่อน เอาวงการแล้ว ร้องแต่
แกเขาถือก็ได้
อ๋อ
ตามมาตามรอยลิซ่า
ฮะ
ตามมาตามรอยลิซ่า
อ๋อ ลิซ่าเป็นชาวคณะ
เปิดไฟแล้วนะครับ
อุ้ยต้นนี้สวยจัง อืม ดูอยากได้ อยากมีแบบนี้ที่บ้าน ไม่เปียกไม่เปียก
ไปเราไปติดทองกันก่อน อืม บูชาหลวงพ่อขาว นะครับ อืม อืม
หนึ่งสอง
เอาหาเสี่ยงโชคแล้วดิ
ไม่หยิบหรอก เราไม่หยิบ
อืม ฮะ นี่พี่น้องตอนบูรณะ ไป
โอ้เราเพิ่งเห็นองค์นี้นึกว่ามีองค์เดียว
อืม เขาบอกว่าตรงเนี้ย เขาให้ขอไม่ต้องบน แม่นางปลื้มเนี่ยเขาบอกว่าขอไม่ต้องบน
อ๋อเหรอ
เป็นปลาตะเพียนไหว้ย่านะคะ ตัวละสามสิบบาทจ้ะ เป็นของไหว้ย่าปื้มนะคะ
อืม
ย่าจะอยู่หลังเจดีย์จ้ะ
ไปดูก่อนไหม
ไปดูก่อนแล้วเราเดินมาส่ง
ไปดูก่อน แล้วเปิดยังไง ดูตาลองดูนี่เลยนะ
ไม่จะแหยกแหกขา
ดีเนาะ
อ่า ถ่ายภาพเดี่ยวได้อันนี้เปิดได้ไหม
อุ้ยสวยจัง ถ่ายแบบเนี้ย
เออ ก็
ไปทางไหนอ่ะ
ไปทางนี้ไหมเมื่อกี้เรามานี้เราออกทางนี้ไหม
ไป
เปลี่ยนมุม
วนให้รอบ
ใช่
มีพระพิฆเนศร้อนมาก
พลาดไม่ได้ค่ะเอ๊ะ
มันเป็นที่ถ่าย
คือตรงนี้เย็นมาก เรายังไม่ถ่ายตรงนี้เลย
เดือดผุด
ใช่นี่มันแบบ
ๆอุ้ยมันมันเดือดผุดๆเลย
ทานทานเลยหนึ่งชุดครับแล้วเดี๋ยวอีกสามยังไม่ทานจ้า
ต้องโทรมาจองก่อนเนี่ย
ได้ โอนนะครับ
ได้ได้
โอเคเท่าไหร่ครับ
ชุดเก้าร้อยเก้าร้อย นี่แยกไปสองใช่ไหมทานหนึ่งนะใช่ เรียนรู้แต่ไปสองไม่จะมาปรับแล้วสองพันหนึ่งไป
ขายดีมาก นี่ เอามาส่งค่ะ
นะ ก็อยู่
กินสิคะ
ร้อนไหมก่อน
ร้อน
ของดีเมืองอยุธยา
โอ้ยนี่ต้องต่อคิวนะ นี่ดูต้องต่อคิว
อืม
เธอเปิดปากถุงไว้
ได้สิได้อ่านกฎเขาเรียก
ขาขาเปิดใจเร็ว มันอร่อย
ไหนขอชิมหน่อยสิ
เอา อย่าให้หยดนะ
ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่กินอ่ะ
มันไม่เปิดใจไง
อืม
ชุดชุดเท่าไหร่
อืม
เขาอร่อยนะ
โอ้ยแต่เราแบบชอบความกรอบของเขาอ่ะ อืมไม่ได้ค่ะ
มันเพลินมันเพลินกินแล้วเพลิน
จะให้ฟังเสียงความกรอบ